สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวายนะเจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าหมอแก้มจะมา แนะนำในส่วนของสมุนไพรที่กินกินทำกินเองนะคะหลังจากที่ เกิด ภาวะ โดน โดนตัดฮอร์โมนนะคะจากการฉีดก็คือเป็นสมุนไพรสูตรฮอร์โมนสาวเสมอห้านางพญานะจริงๆตั้งชื่อว่าห้านางพญาเพราะว่าตอนนี้ออกเป็นซีรีส์ห้าก็คือปีสองพันยี่สิบห้านะคะมีของท่านชายก็เป็นอ่า สูตร อ๋อมียาพวกเกี่ยวกับฟลูพวกไข้หวัดใหญ่ก็เป็นยาห้ารากอะไรพวกเนี้ยก็เลยจะเป็นห้าห้าแต่ข้างในนี้ไม่ได้มีสมุนไพรห้าอย่างนะมีสมุนไพรเยอะกว่านั้นนะคะเพียงแต่เป็นชื่อเฉยๆนะคะสูตรนี้เป็นห้านางพญาสาวเสมอค่ะคืนความสดชื่นสดใสนะคะฮอร์โมนให้กับผู้หญิงก็คือเป็นสมุนไพรที่บำรุงจากภายในสู่ภายนอกนะเจ้าสูตรนี้ซึ่งออกแบบเพื่อบำรุงฮอร์โมนแล้วก็ความ สบายเนื้อสบายตัวสบายจิตใจของผู้หญิงเรานะผู้หญิงเวลามีปัญหาเรื่องฮอร์โมนนี่ โอ้โหนรกบนดินเลยนะเจ้า เสริมความอ่อนเยาว์ฟื้นฟูร่างกายนะคะช่วยปรับสมดุลใน ภายในของสตรีช่วยให้ผิวพรรณสดใสเต่งตึงลดอาการวัยทองแล้วก็ดูแลระบบภายในให้แข็งแรงนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับทุกวัยแต่ครั้นี้วัยเล็กๆวัยแบบวัยที่แบบฮอร์โมนเขาเต็มที่บ่ค่อยมีปัญหาหรอกผู้หญิงจะมีปัญหาตั้งแต่อายุสามสิบขึ้นไปนะคะ ยกเว้นคนที่ฉีดแล้วโดนตัดฮอร์โมนนะเจ้า ฉะนั้น ส่วนประกอบของสมุนไพรตัวนี้นะคะเราก็เลยต้องดึงสมุนไพรที่ อัปเดตแล้วก็เป็นสมุนไพรที่มันช่วยเรื่องของฮอร์โมน ให้กับผู้หญิงนะคะเพราะว่าจะเป็นว่านชักมดลูกกวาวเครือขาวรากสามสิบนะเจ้าหรือสาวน้อยร้อยผัวว่านสากเหล็กเปราะหอมนะคะว่านนางคำว่าน หญ้าลีแพรซึ่งจะเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับของผู้หญิงโดยตรงนะคะช่วยเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะผิวพรรณต่างๆฟื้นฟูภายในนะคะระบบ หลังคลอดผู้หญิงนะคะแล้วก็พวกผิวพรรณเปล่งปลั่งฝ้ากระอะไรต่างๆเนี่ยผิวพรรณเนี่ยต้องระวังหลายๆคนเนี่ยบางคนไปตัดมดลูกไปอะไรมานี่ผิวจะแห้งจะดำนะคะ ก็หลายอย่างนะคะเรื่องของผู้หญิงนะคะ ก็คือสูตรนี้เนี่ยมันจะช่วยก็คือปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงลดอาการปวดประจำเดือนแต่ลดปวดประจำเดือน ซี บี ดี the best ดีที่สุดนะ ลดอาการวัยทองกระชับภายในมดลูกให้แข็งแรงเสริมสร้างความสดใส ผิวพรรณเปล่งปลั่งเพิ่มพลังงานลดความอ่อนเพลียจากฮอร์โมนต่ำ ลดการตกขาวช่วยลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะกลิ่นก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วก็ สมุนไพรตัวนี้ก็ใช้ได้สำหรับผู้หญิงที่ต้องการบำรุงร่างกายปรับฮอร์โมน นะเจ้าคุณแม่หลังคลอดได้หมดเลยนะคะซึ่งเป็นธรรมชาติทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะเจ้าก็เลยมาฝากไว้สำหรับสมาชิก Good Idea ที วี แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะสามารถติดต่อสอบถามทั้งใน ออฟฟิศที่อเมริกา Good Idea ที วี เบอร์โทรฟรี หนึ่ง แปด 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 เก้า แปด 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 เก้า สาม สาม หรือว่าติดต่อในทางออฟฟิศเมืองไทยแล้วก็เมืองลาวกำลังจะเปิด coming soon แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีที่เวียดนามด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีเกาหลีญี่ปุ่นยังไงก็ติดตามแล้วกัน ในเว็บไซต์ ดรแก้มหอม ดอท คอม นะเจ้าคลิปนี้ก็เลยมาฝากด้วยหัวอกของผู้หญิงด้วยกันแล้วคนที่ต่อสู้กับเรื่องปัญหาฮอร์โมนมาเป็นเวลาสี่ปีแล้วนะคะวันนี้ก็ใช้สมุนไพรทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มียาเคมีซึ่งแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ต้องใช้นะคะแบบ emergency ฉุกเฉินนี่แบบต้องเพิ่มฮอร์โมนต้องใช้แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับกับ side effect ในเรื่องของมะเร็งหรือว่าก้อนในปากมดลูกรังไข่แล้วก็เต้านมซึ่งมีผลกับผู้หญิงโดยตรงนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนเลยนะเจ้ามีปัญหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั่วโลกนะคะเราสลับกันแอดมินในเมืองไทยกับแอดมินทางอเมริกาก็จะสลับกันดูแลนะเจ้า